ก็สวัสดีทุกคนนะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JDZ Gamer กันอีกเช่นเคย กลับมาแล้วกับการทำคลิป ซึ่งฉันเนี่ยหายไปนานมาก โอ๊ย ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะทุกคน หายไปนานมากคือแบบ ไม่ได้ทำคลิปประมาณ 7-8 เดือนเลยเนาะ มันก็มีหลายสาเหตุนะทุกคนที่ฉันพักไป แต่ตอนนี้เนี่ยฉันก็จะกลับมาทำ YouTube อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้ว แต่ด้วยความที่โทรศัพท์ฉันเนี่ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะทุกคน ก็อาจจะทำคอนเทนต์เกมเบาๆเนาะ ไม่ได้ทำคอนเทนต์เกมที่มันเอฟเฟกต์หวือหวาขนาดนั้น ก็สามารถสนับสนุนฉันได้นะจ๊ะทุกคน หาตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่เนาะ เพื่อที่จะมาทำคลิปให้มันดีขึ้น โอเค วันนี้ก็มาพบกันในเกมเศรษฐี วันนี้เนี่ยฉันก็จะมาเล่นตัวละครใหม่ ออโรราเนาะเขาก็รีวิวกันไปหลายช่องแล้ว แต่ว่าฉันเพิ่งได้ไม่นานไง ก็เลยอยากจะมาเล่น เดี๋ยวเราพาไปดูความสามารถกันเลยเนาะ โอเคไปกันเลย ความสามารถเนี่ยให้ดูร่างตำนานเลยแล้วกันเนาะ เมื่อตกแลนด์มาร์คหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส 85%เนี่ย ก่อสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติบนพื้นที่เลือกของฉัน จากนั้นอัญเชิญวังน้ำแข็ง เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายวังน้ำแข็งกันเนาะ แล้วก็มีโอกาส 60%ป้องกันนักอัญเชิญของฝ่ายตรงข้ามเนาะ แล้วก็ใน turn ของเราเนี่ย ถ้าเราตกแลนด์มาร์คของตัวเอง โอกาส 65%เนี่ยสร้างแลนด์มาร์คทันทีและเคลื่อนย้าย อันนี้ตกเมือง ตกเมือง ตกเมือง แล้วก็ skill ที่2เนี่ย เมื่อฉันหรือฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของตัวเองโอกาส 70%มันจะขึ้นพื้นที่เอฟเฟกต์หิมะในระยะ 5 ช่องหน้าหลัง และมีโอกาส 60%ยกเลิกการเรียกก็คือบัตรเชิญเนี่ยจะใช้ไม่ได้นั่นเองนะ แล้วก็มีโอกาส 70%ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัญเชิญ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวังน้ำแข็งกันเนาะ ซึ่งวังน้ำแข็งเนี่ย ถ้า skill เรามันติดอ่ะ มันจะมีให้สร้างวังน้ำแข็งตรงแลนด์มาร์คของเรา 5 ช่องหน้าหลัง ก็คือถ้าศัตรูเนี่ยอยู่ภายใน 5 ช่องหน้าหลังของแลนด์มาร์คเราเนี่ย แล้วเราอัญเชิญวังน้ำแข็งอ่ะ ฝั่งตรงข้ามจะถูกอัญเชิญไปเนาะ แล้วก็มันจะมีความสามารถในการผนึกเคลื่อนย้ายฝั่งตรงข้าม2 turn แล้วก็ถ้าอัญเชิญวังน้ำแข็งเนี่ยจะนำพวกเอฟเฟกต์ต่างๆที่ติดอยู่บนแลนด์มาร์คของเราเนี่ยออกไป แล้วก็จะห้ามก่อสร้างด้วยนะทุกคน skill ห้ามก่อสร้างเนี่ยก็คือถ้าศัตรูเนี่ยถูกเราอัญเชิญเนาะ มันก็จะทำการขึ้นสัญลักษณ์ห้ามก่อสร้าง ก็คือเราจะไม่สามารถสร้างเมืองหรือสร้างแลนด์มาร์คของเราได้เลยโหดมากๆนะทุกคน แล้วก็วังน้ำแข็งเนี่ยถ้าเราสร้างเนี่ยมันจะทำให้ โอเคมาแล้วเมื่อกี้กินน้ำมาเนอะทุกคน ก็คือวังน้ำแข็งเนี่ยมันจะสามารถจับดักฝั่งตรงข้ามได้เมื่อฝั่งตรงข้ามทอยผ่านวังน้ำแข็งของเรา แล้วการโจมตีของน้องออโรราเนี่ย สมมติพื้นที่หิมะใช่ไหม5ช่องหน้าหลัง มันจะเป็นเอฟเฟกต์การขโมย marble สมมติมีเอฟเฟกต์ขโมย marble อยู่ที่เมืองเราและมีวังน้ำแข็งอัญเชิญศัตรูมา เขาจะโดน ขโมย marble ก่อน แล้วก็ตกวังน้ำแข็ง แล้วก็จ่ายเมืองเราเท่ากับว่ามันมีการโจมตีถึง3ครั้งในการอัญเชิญครั้งเดียวอ่ะทุกคน แล้วก็เหมือนวังน้ำแข็งเมื่อกี้นี้จะเป็น เพิ่มค่าผ่านทางคูณ4ด้วยเมื่อมาตกอาคารของเราเนาะ นั่นแหละแล้วถ้ามีบัตรเชิญเข้าไปอีกขังฟองตัดการ์ดไม่รอดคือไม่รอด เนี่ยเพิ่มค่าผ่านทางคูณ4ของเมืองที่แพงที่สุดในบรรดาอาคารของฉันด้วย โอ้ สุดยอดมากส่วนร่างอีโวเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เปอร์เซ็นต์ที่ลดลงมาเนาะ ซึ่งถ้าให้ทำก็ร่างตำนานอีโวก็โหดแต่ตำนานโหดกว่า โอเคเดี๋ยวเราไปดู ในเกมกันเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูเซตจี้กันด้วยถ้าอยากเห็นแล้วก็ไปกันเลย โอเคมาเราก็มาเจอสไปก้า โอ้โห เขาจี้แน่นนะทุกคน ซึ่งจี้เราเนี่ยก็จะเป็นหมวกโล่ซูเปอร์บัตรเชิญรปภแล้วก็เกาะลอยฟ้ากักขังแล้วก็แป้นใหม่เนาะ มา เราก็มาเล่นกันเลย โห ออก10แต่ไม่เป็นไรเรามีแปลนนะทุกคน ซึ่งแปลนใหม่เนี่ยก็จะเป็นสร้างสามอาคารกระโดดเนาะแล้วก็มี นี่เลยจุด stop ซึ่งบอกเลยว่าเลิศ เลิศมากแก เนี่ยเห็นไหมสร้างวังน้ำแข็งก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ต้อง คือมันหลบสไปก้าไม่ได้อยู่แล้วอะ เนาะเราก็ต้องสร้างเมืองไปเถอะ เราก็เอาโล่เราก่อน ซึ่งน้องสไปก้าเนี่ยในอีเวนต์นี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ออกง่ายมาก แล้วก็อัญเชิญวังน้ำแข็ง สมมติถ้าเราทอยผ่านเนี่ยนะทุกคน คือมันก็เหมือน โอ๊ยลงคุกเฉยเลย โหไม่ออกด้วย เราไม่น่า จะรอดจากสไปก้าหรือเปล่า จี้เขามีอะไรมั้งเนี่ยโหจี้เขาแน่นอะ เขาก็แน่นอยู่แหละ เนี่ยเห็นไหมทุกคนเมื่อเราหรือฝั่งตรงข้ามตกเนี่ยมันจะขึ้นอีพื้นที่สีฟ้าแบบเนี้ย ซึ่งถ้าฝั่งตรงข้ามตก หรือเราตกมันจะทำการขโมย marble สมมติถ้ามันตกเนี่ย ก็คือมันจะกลายเป็นขโมย marble ฝั่งของเขา โอ้โหเธอขังคุก จะรอดไหมเนี่ยการอัญเชิญ ไม่ติด ไม่ติด ไม่ติดเลย ไม่ติด โอ้ยทุกคน เราไม่ได้พกในประเทศมา เขาจะกระโดดเป็นกบเลยแหละ ทำไงดีเนี่ยโอ้โหขังกงละ ขังกงโหดมากเลยอะ เฮ้ยแต่ว่า เขาทำให้ฉันหลุดออกมาสไปก้าเธอคิดผิดหรือเปล่า ฉันกลัวนะเนี่ยมันก็น่ากลัวอยู่นะ แต่ว่าเขาไม่มีดาว โอ้โห คือขังกง อ่ะเรากู้ นี่แหละ ทุกคนเขายังมีเคลื่อนย้ายอีกอะ โอเคเราน่าจะขีดแล้วแหละ ไม่น่ารอดแล้วเนี่ย อย่าติดได้ไหมอะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งอวยอย่าเพิ่งอวยสไปก้า โอ้โหเขาได้ทองอีกรอบนึง โอ้ยตายตาย ตายจริงไม่รอดละ เฮ้ยอะไรมันขังโกงวะ โอเคเธอเราไม่รอดแล้ว เราไม่รอด โอเค คือฉันรำคาญเสียงตัวเองมากมัน คือเป็นหวัดทุกคน โอเค เฮ้ย รอบนี้เราก็จะ เจอกับใครเนี่ย มารีน่าอุ๊ยมีคนเล่นตัวนี้ด้วยเหรอ นี่ล้านตาเพิ่งจะกดเจอนะเนี่ย โอ้ เฮ้ย อีตาเมื่อกี้คือโดนขังกรงหนักมากทุกคนคือฉันแบบเพลียมากมันเป็นเพนบอร์ดกักขังอะไรนี่แหละ ขังคุกต้อง45อุ้ยฉลามอ้วนเหรอฉลามอ้วนทำอะไรได้เนี่ย ไม่ค่อยรู้จักน้องตัวนี้ โหแล้วมันยาวจนอ่านไม่ได้ โอเคแต่จี้เขาก็ไม่น่ากลัวเขาไม่มีเนรเทศด้วยนะเนี่ย มันจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่า ถ้าเสียงคลิปนี้ฉันมันติดติดขัดขัดก็ขอโทษด้วยนะทุกคนคือ ก็ไม่คิดว่ามันจะ เป็นอย่างนี้เพราะตอนทำคลิปมันไม่เป็น โอเคเราก็เบิ้ล12ไปเลยแล้วกันเนาะ อ่ะเอาแถว3นี่แหละ ลงคูณ2ไหม ไม่เป็นไร นี่ทุกคนฉันมีขังคุกใช่ไหม ขังคุก1เกาะอัญเชิญอีก1เกาะ นี่แล้วเดี๋ยวเขาจะโดนขโมยมาเบิ้ลอีกรอบ ขโมยมาเบิ้ล นี่เห็นไหม การขโมยเขาไม่ติดแล้วก็ตกวังน้ำแข็งอีก เขาก็ต้องกู้ละ เขากู้เขาก็ต้องจ่ายเมืองอีก นี่แหละ นี่แหละ ความโหดของออโรราทุกคนมันน่ากลัวมาก ถึงแม้ข้อเสียมันเนี่ยจะ เป็นตัวที่ไม่มีการขโมย marble แต่ว่า สิ่งที่แก้ได้คือจี้ลิง 349 บาท นี่แหละมั้ง เดี๋ยวจะพาไปดูจี้ลิง คือใครมีเงินก็สามารถมาจัดได้นะ เนี่ยมัน 9.99 น่าจะ 349 ป่ะ แล้วก็มีแพ็คตำนานขายมีคอร์สด้วย คอร์สเนี่ยจะเป็น เคลื่อนย้ายหน้าหลัง 8 ช่องนะทุกคนซึ่งมันดีสำหรับฉันมันดีมาก ก็ลองไปหามา โหตอนนี้เราก็มาเจอกับออโรร่าเหมือนกัน โอ้ my god ซึ่ง เฮ้ย ทุกคน แต่เขาได้ทอยคนแรกไง โหจี้เขาก็ไม่มีในประเทศมีกันวิก มีจี้เดียวกันกับเราเลย ซึ่งกลัวไหม ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราทอยคนสองเราชนะอยู่แล้ว กล้ามั่น เพราะถึงเขาเนี่ยมีการอัญเชิญ วางเราแต่ว่าเขาไม่มีการขโมย marble เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายทุกคน เขาไม่มี buff อะไรใช่ไหม แหม จบวิกอย่างนั้นเหรอ เขาน่าจะจบวิกไหมเนี่ยแต่เขาจบไม่ได้นะเรามีการวิกนะเนี่ย โอเค ไป12ไปเลย แล้วเราก็ไปเล่นแถว4เลย คือมันก็ต้อง แบบ คอมโบให้เป็นด้วยทุกคนอ่ะเราก็อัญเชิญมานะนี่จะเป็นการกระโดดใช่ไหม อ่ะก็กระโดดลงเมืองอีกรอบนึงขโมยเขาละ มันเป็นการเคลื่อนย้ายนะทุกคนอุ้ยเขายอมเลยเหรอ ฉันไม่ให้เธอตายง่ายๆหรอก เธอต้องมาตายตรงนี้ ยังไม่จบมันยังไม่จบ ไม่รอดแล้วทุกคนเนี่ยโดนขนาดเนี้ย ต่อให้ใช้การ์ดไปก็ต้องเจอการโจมตีอีก2ครั้งอ่ะซึ่ง เนี่ยวางน้ำแข็งแล้วก็ ไหนจะข้ามผ่านทางเมืองอีกไม่รอด ไม่รอดเลยไม่รอดจริงๆคือการตามหาน้องเนี่ย มันก็ ยาก บอกเลย ยากมาก คือเราต้องไปสุ่มหาลูกหมา9ชั่วโมงเนาะตามที่ทุกคนรู้กันอะ แล้วก็ไปเปิด ให้มันได้ออโรราซึ่งกว่าฉันจะ ได้มันมา คือ ทุกคนมัน40,000 40,000เกือบ 40,000แหละที่ฉันเสียไปอะ ตอนอุ้ย แบมบิน่าซากุระ เฮ้ยตัวนี้ไม่เห็นนานมากเลย ตัวนี้ไม่เห็นนานมาก เขามีป้ายสีเราปะ ก่อนนะตอนนี้ฉันต้องกันทุกวิถีทาง เขาไม่มีโหเขามีเนรเทศเนาะ แล้วเราก็ต้องกระโดดไปเลย อ่ะ เนี่ย จุด stop เนี่ยมันช่วยเราได้มากนะทุกคน มันก็เป็นแปลนใหม่ในอีเวนต์นี้เนาะต้องไปสุ่มหาจาก เว้น super pick up กุญแจก็ไปหาได้นะทุกคนมันก็ใช้ super pick up กุญแจตั้งแต่ใช้ตั้ง7อันเลยนะ ก็แพงอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้น เราก็พอแบบ เล่นได้แบบถ้าเพชรไม่เยอะมันก็ พอเล่นได้แหละ 15,000 up up อะทุกคน ประมาณ 15,000ก็เล่นได้ โอเค เราก็สร้างแลนด์มาร์คให้หมดทุกลายเลย เพื่อกันอีนางแบมบีน่า วางไว้ตรงนี้แล้วกันไม่รู้จะวางไว้ตรงไหน เนี่ยเห็นไหมถ้าเราอัญเชิญวังอ่ะมันจะลบพื้นที่สิ่งติดตั้งซึ่งมันแบบดีมาก อะไรยะหล่อน โอ้ยเนี่ยเขาน่ากลัวตรงนี้แหละ เอ๊ะทำไมเขามีพื้นที่เนี่ย ทำไมเขามีพื้นที่อะไรอ่ะ แบบมีหน้านี่ก็น่ากลัวนะทุกคนก็อย่าสบประมาทนะ อุ้ยลบพื้นที่ เขาน่าจะงานหยาบอยู่เพราะว่าเจอพื้นที่จากเราไป เนาะไม่รู้พื้นที่เขาทำอะไรได้อะสร้างแลนด์มาร์กเหรอนี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมดักจับอย่างนี้เลย ดักจับแบบนี้เลยซึ่ง น่ากลัวมาก เขาจะกู้ฉันว่าเขาไม่กู้หรอก กู้หรอ กู้อีกเหรอ มันยากที่จะชนะแล้วแบมบินะ เรามีตัดการ์ดไหมเนี่ย โอเคมี สร้างเมือง มันคืออะไรวะ ช่างมันเถอะ ถึงเวลาตายของหล่อนแล้วล่ะ เอ้าฉันทอยผิดจะทอยข้างหลัง มา ทุกคนเราก็มาเล่นเมืองนี้เลยเนี่ยเขาอยู่ในระยะ4ช่องหน้าหลังของเราซึ่งเราไม่ต้องกลัวอะไรเลย เดี๋ยวไปเจอกัน ไม่ เห็นปะเห็นปะ ความโจมตีหนักนี้ โจมตีทีโล่หายหมดเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย คือแบบ ทอยคนสองก็คือยืนสวยๆได้เลยอะ เออ เนี่ย เชิญอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมพื้นที่ฝันร้ายแล้วไง ไม่แคร์ฉันมีอัญเชิญ ก็ตบไปเลย นี่ตกวังน้ำแข็งเรียบร้อย เดี๋ยวเขาจะต้องจ่ายค่าเมืองอีก เห็นไหม ไม่รอดสักตัว เลิศ บอกคำเดียว มีเพชรอะทำเถอะ ทำเถอะ เออทุกคนฉันลืมบอกไป อีเวนต์กุญแจเนี่ยมันใช้เพชรเยอะนะเออฉันบอกผิด พอตอนที่ฉันทำอ่ะ ฉันใช้ไม่เยอะไง เออ ก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคน เป็นยังไงกันบ้างกับการ ที่ฉันมารีวิวออโรราในวันนี้ ถ้าชอบเนี่ย ก็จะมาทำคอนเทนต์เกมนี้เรื่อยๆ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะ ก็เผื่อฉันจะได้เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะ แล้วก็ หวังว่า คนที่ติดตามฉันจะกลับมาดูฉันนะ เพราะตอนนี้ฉันกลับมาทำ YouTube แล้ว เออ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่เกมเอฟเฟกต์หวือหวาขนาดนั้น อาจจะเป็นเกมเบาๆเนาะ เออ ฉันก็คิดคอนเทนต์อยู่ช่วงนี้ ก็จะกลับมาทำเรื่อยๆนะ สำหรับวันนี้เนี่ย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็สามารถสนับสนุนทางเบอร์ wallet ด้านล่างได้นะทุกคน ตอนนี้หาตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่ เศร้ามากๆเลย ก็ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน จุ๊บๆ